สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ วันนี้ก็มาพบพ่อกับเฮาคือเกาทางส่องสาวปอหัวยางเด้อ สบายดีเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็สบายดีสวัสดีเบิร์ดทุกๆท่านเนาะ ตอนนี้ก็ ฝนเอื้อนพี่น้องจะไปเบิ่งต้น น้ำไหลไหลบ่แห้งค่ะพี่น้องค่ะ ฮะ ไหลหน่อยเดียวเนาะ น้ำไหลหน่อยเดียวแล้วฝนเอ้ย ปลามันก็บ่ค่อยลงหรอกเบิ่งปลาพี่ลอยดิ่งดิ่งอยู่พี่ ขับฝนแห้งยังคือได้ ให้เทิงนะมีป่านะ ก้นพายค่ะ น้ำบ่แห้งปานบ่ลงพี่น้อง อืมเข่าในนี่เพียงนั้นนี่ไก่ยองกินเบิดเลย ไก่พะทัน อืม น้ำไหลบ่
หน่อยเนอะ
น้ำไหลอยู่หน่อยหนึ่ง ขน้ำไหลแห้งก็สิได้หลายอยู่พี่น้อง ป้าปีนี้จนว่าเห็ดห่อข้าวประดับดินเลย ยังบ่ได้กินปลา โพดเลยได้เฮ้ย
เบิ่งดูมีหยัง
ได้ดิ ยังเต้นดักเลย ได้
เขาน้อยโตหนึ่ง
ปลาน้อยตัวเดียว เกย ฮะ กระปูตัวหนึ่งพี่น้อง ได้ได้ได้
บ่ได้
เออปูตัวน่ะตัวใหญ่หนึ่ง อืมอ้าว
มีงูตัวหนึ่ง
โอ้ยมีงูเฮ้ยอูงูงูยังน่ะ
แห่
อันนี้ไหม
กูได้ปลาขอสองตัวสามตัวกูได้กูกู
อุ้ยผู้พี่น้องอืมในลายตัวแม่งูนะมันอาจจะน่ะนะ
พยายามแล้ว ขุดแค่กับงู
โอ้พี่น้องโอ้
โอ้ยขึ้นมากินปลาเบิดเลย
เฮ้ยปลา เออเบิ่งในท้องมันบักใหญ่นะ
ได้สั่นลงไหม
งูมันกินปลาพี่น้อง อ่า อืมเนี่ยอ้าวไม่เขียนที่ที่ทิ่มนะแม่งู
ปลาก่อน
อีแม่เราพยาน
ไม่คือเช็คมูตะแหก
คุณยิงแม่พยานงูเลยพี่น้อง เอาปลาขอไปปิ้งโอ้โอ้ แน่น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 เพิ่นก็ยานอยู่ ไล่อ้อว้า เอางูนำ
จับ
นี่นะเอ้ยกระปูนี่ได้ไปแล้ว เอากระปูก่อน
เอ้ยมือน่ะคือว่าสิทิ่มกับมือน่ะ
เต้นมาช่วยกันเลย สิบงูออกพี่น้อง มันมากินปลา เฮ้ยน้ำไหลสำนีหนึ่งเอาปลามาใส่พี่น้องเอ้ยลง ขน้ำแห้งกว่านี้ก็สิได้
มันร้อนลงแรงต้นลงต้น เต้นลงพุ่นเชียเด้อ
นั่นเลย นี่ ป่นพี่น้อง ไปแจ่ว แต่ปลาขอหน่อยสองสามโตใหญ่แน่ตัวหนึ่ง เฮ้ย ลงแห้งกว่านี้เนี่ยก็บ่เนาะ เข่ากำลังเริ่มออกพี่น้องเข่าหน้าข่อย กำลังออกเนาะ เข่าอยู่หน้าก็ได้ เริ่มออกกันแล้ว งามแต่แถวนี้แล้วพี่น้องเอ้ยได้เข้าแต่แถวร่องน้ำนี่เลยเนาะ อ่ะถือมือสิไปอัปเดต เฮ้ยฝนมาอีกเลย ฝนมาอีกเลยพี่น้อง ฝนมากับบ่แห้งดอกพอดียิ้ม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  เดี๋ยวสามีปอสิไปอัปเดตเขาให้เบิ่งเนาะ แถวร่องนี้เริ่มออกไปแล้วพี่น้อง น้ำกับบ่แห้ง บุกรถแทนที่ซีเมนปลาเด้ มันยิกยิกไป เขากำลังเริ่มออกพี่น้องเอ้ย เขาอยู่หน้าสาแมงปอเนาะ เขาหน้าสาลงหาจะสุกเลย <laughs> เขาสาแมงปอหาก็ออก คึมพี่น้อง คึมฟ้าคึมฝนฝนตกลงมาเลยตอน เอาลงมาแห้งเติบเลยนี่เอาเอา ถึกโทรศัพท์ แถวนี้บ่งามปานใดเนาะนี่นู่นนี่ เขาหน้าข่อย ได้แถวรูปนี่แหละพี่น้องเนาะ โน่นหาก็บ่ได้ดอก เฮ้ยอันนี้คือซีเมน คนละอันนั้น คนละสายพันธุ์เด้อ เบิ่งสีก็แตกต่างเลยกับเพื่อน <laughs> ออกนำเลย ทางนี้ก็ยังไม่ได้ออกนี่นะ ดำก่อนหมูยังไม่ได้ออก คือตายนำก็มีเนาะ คันนา คันแทนา ฝนก็ตกลงแห้งแห้งเลย แถวทางนี้ จักแบ่ไผนะ โน้นน่ะก็งามอยู่พี่น้องก้นพายฮะ พอเบิ่งอยู่ บนออกบนยังเนาะ อันนี้หาดำก่อนหมูนี่นะ ดำก่อนหมู อันนั้นดำน้ำลังค่ะกับเพียงใหญ่ตัวนั้นดำน้ำลัง อันนี้ยังไม่ได้ออกมันเข่าทรายพันยังอันนี้ คือออกซากกว่าหมูแท้ ปีนี้ขออย่าให้เป็นคือปีกายเนาะพี่น้อง ปีกายนี่ป๊าดเข่าเขาจังว่า มาออกงอกบัดเลย ไปตัดเสียดายเข่าน้ำ จะไปใช่ปะ เสียงงัว เออ นี่ เขาให้นี่ขึ้นสม่ำเสมอเลยพี่น้อง เขาจักสายพันธุ์ยังแหน่เลยพี่น้อง อืมบ่แม่นบ่แม่นข้าวดอ บ่แม่นข้าวดอเนาะ แม่นบ่คันข้าวดอนี่แบบสิสุกหลาล่ะวะข้าวดอนี่ ไอ้บ่แม่นข้าวดอเนาะ ข้าวงัน เขาห้องว่าข้าวงัน ไปหาปลาก็บ่ได้น้ำนี่ลายพี่น้องลายน้ำ แต่ว่า ปลามัน บ่ลงเนาะน้ำไหลค่ะมันบ่บ่ไหลแห้ง ถ้าน้ำไหลแห้งปลามันก็สิลงอยู่พี่น้อง โอ้ยเปียกไปเลย เปียกไปแล้วเปียกไปแล้ว นี่ไปจอบอันทีละหน่อยกับพี่น้อง ได้เพราะอัน ป่นซับนี่แหละ <laughs> มีแต่ต้นน้อยๆเนาะ อันนี้เป็นปลาซิวพี่น้องปลาซิวที่ได้ฮะแหละ จากต้นเลยเนาะ นี่นะ ได้บ่หลายปีกายจนขี้คันเลือก ลายเลียรอปีกายนี่เป้าตะลายสุดยอดเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์ กด subscribe เนาะที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งที่ได้บ่พลาด คลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามและรับชมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง